ฝนหยุดตกอากาศเย็นลงทันทีนะวันนี้ น่าจะหมดฝนแล้วนะเท่าที่ฟังพยากรณ์อากาศเนี่ย นะเข้าสู่ฤดูหนาวจริงแล้ว เห็นฟ้าอากาศก็สอนให้เรา เข้าใจเรื่องของความไม่เที่ยงนะ ความไม่แน่นะ เข้าใจถึงกฎไตรลักษณ์ ปีนี้นี่แปรปรวนไปทั่วโลก เดี๋ยวเราก็จะค่อยคุ้นชินกับความแปรปรวนพวกนี้เอง นะทีนี้สังขารร่างกายก็แปรปรวนอย่างเงี้ยนะกายใจ เปลี่ยนแปลงแปรปรวน ตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์หรือกฎธรรมชาตินี้เหมือนกันนะไม่มีอะไรต่าง เหมือนที่พระเจ้าสอนให้โอปนยิโกนะ น้อมเข้ามาใส่ตัวคือน้อมเอาเรื่องกฎไตรลักษณ์นี่แหละเข้ามาสอนตัวเอง อยู่เนืองๆสอนไม่ใช่เพื่อให้หลีกหนีจากธรรมชาติแต่เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติแค่นั้นเอง เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ ถ้ายอมรับมันได้ใจก็เป็นสุข ยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์อยู่อย่างนั้น คนทั่วโลกก็พยายามที่จะวิ่งหนีกฎธรรมชาตินี้ พยายามจะหาเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือต่าง มาแก้ทุกข์นะ แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ นะกี่ยุคกี่สมัยมาแล้วนะ พุทธเจ้าสอนให้เอาธรรมะนั่นแหละเป็นเครื่องมือ ในการแก้ไขความทุกข์แก่ตัวเอง นะบางที่ก็เรียกว่าธรรมโอสถยาคือธรรมะเนี่ยเอาไว้รักษา โรคทางจิตวิญญาณ โรคทางกายเนี่ยรักษาไม่ได้ ยังไงมันก็เสื่อม หรือไม่ร่างกายมันก็รักษาตัวของมันเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติ นะถ้ามันรักษาไม่ไหวมันก็ ตายไปแค่นั้นเองแล้วก็เกิดใหม่ ซ้ำซากอยู่อย่างนั้น นะแต่ว่าโรคทางใจนี่ สามารถที่จะรักษาได้นะ ด้วยธรรมะ นี่ธรรมะทั้งหลายคืออะไรคือตัวธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมก็เป็นธรรมชาติล้วนๆของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว นะ มันจึงต้องศึกษาทั้งกุศลและอกุศล นะที่มันเกิดขึ้น ที่ใจของเรา ศึกษาเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นเอง ยอมรับความเป็นจริงได้ทุกข์มันก็ลดลง นะลดลงไปอย่างมหาศาล นี่ใคร มีความ ตื่น รู้ได้เร็ว นะก็โชคดีไปนะบางคนก็หันมาสนใจธรรมะตั้งแต่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังเป็นวัยรุ่นอยู่ นะบางคนกว่าจะรู้ตัวก็ เกษียณอายุไปแล้ว เกษียณมาจากคำว่าเกษีระเนี่ย สิ้นไปเสื่อมไปเนี่ยนะถ้าอันนี้ภาษาสันสกฤตภาษาบาลีก็คือขีนะ นะ สิ้นไป นะเมื่ออายุมันสิ้นไปมันเดินทางใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะแล้วเริ่มคิดออกว่า นะทำมาทั้งชีวิตแสวงหามาทั้งชีวิต นะปรารถนามาทั้งชีวิตก็หาความสุขจริงไม่ได้อย่างเงี้ย นะหลายคนก็เริ่มหันมาสนใจธรรมะ ถ้าสุขภาพร่างกายยังพอไหวก็โชคดีไป ยังพอได้เรียนรู้ได้อยู่ นะถ้าสุขภาพร่างกายไม่ไหวแล้วนะ ก็สูญเปล่าไปชาติหนึ่งแค่นั้นเอง ใครที่ หันมาสนใจใส่ใจเรื่องของ ธรรมชาติทั้งหลายเหล่านี้นะได้ตั้งแต่ยังเป็น อายุยังน้อยอยู่นะก็มีโอกาสมีเวลาที่จะศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ เข้าใจอะไรทำเข้าใจธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติที่เราสมมติเรียกมันว่า ตัวเรา ตัวกูของกูอะไรทั้งหลายเนี่ย นะศึกษาจนกระทั่งไปเห็นว่ามันไม่มีของใครได้เมื่อไหร่นั่นแหละ มันถึงจะเบาอกเบาใจขึ้นมา เพราะนี่มีเรื่องที่จะต้อง ยึดถือ อย่างนี้โรคทางกายก็ ค่อยๆแก้ไขไปเท่าที่ทำได้แก้ไขไม่ได้ก็ยอมรับมัน ในโรคทางใจนี่ยิ่งหนัก มันดูเหมือนไม่ร้ายแรงเท่าไหร่แต่ว่า มันพาให้เราเกิดเราตายอยู่อย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะตัวตัณหาเนี่ย พาให้เวียนว่ายตายเกิดมาประสบทุกข์เดิมๆซ้ำๆนะไม่มีอะไรใหม่ เหมือนเวลาเราปฏิบัติหลายคนพอภาวนาไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีสภาวะ ต่างๆเกิดขึ้น พอปฏิบัติไปนานๆเข้าก็ไม่เห็นมีอะไรใหม่จะรู้สึกงั้น จะไปมีอะไรใหม่ขันธ์ห้าก็มีอยู่แค่นี้แหละ นะสภาวะต่างๆก็เกิดจากขันธ์ห้านี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันทำงานอยู่เนี่ย นะขันธ์ห้าคือ องค์ประกอบของชีวิตนะส่วนของ รูปของนามของกายของใจทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ก็มีอยู่แค่นี้ นะให้มันพิสดารขนาดไหนมันก็มีอยู่แค่นี้นะ ถ้าเราเข้าไปเห็นเข้าไปเรียนรู้มันจะค่อยวางใจได้ง่ายขึ้นใหม่ๆก็จะทุกข์ วุ่นวายเวลาเห็น เริ่มเห็นว่ากายใจนี่ไม่ใช่ของเราเวลามันแยกรูปแยกนามได้นี่ โอ้ยมันทุกข์สาหัสสากรรจ์ นะเวลาใครมาว่าอะไรมาพูดอะไรหน่อยมันกระทบกระเทือนไปหมด นะ สะเทือนเลือดลั่นภายในเนี่ย นะแล้วก็เห็นว่าไอ้ที่มันทุกข์อยู่ในทุกข์เพราะอัตตาเนี่ยทุกข์เพราะความยึดถือว่ามีตัวกูของกูอยู่เนี่ยมันเห็นอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าไม่รู้จะวางยังไง นะ มันมีมาเน่ามาห้อยคออยู่ รู้ว่ามันน่ารังเกียจแต่ไม่รู้จะเอาออกไปได้ยังไงนะ ความทุกข์มันประจำธาตุประจำขันธ์ของมันอยู่อย่างนี้ พอไม่รู้จะเอาออกยังไงก็วุ่นวายเดือดร้อนอยู่อย่างนั้น คนทั่วไปก็จะวิ่งหนีความจริงนี้พยายามไปหาความสนุกสนานเพลิดเพลินภายนอกมากลบเกลื่อนมัน จะได้ไม่รู้จักมัน ก็สังเกตดูแล้วกันแค่เรามานั่งสมาธิกันอยู่ครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงมานั่งดูตัวเองมันทุกข์จะตาย สงบแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็คิดไปไหนต่อไหนอีกแล้วนะเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็ชา นะพอดูบ่อยเข้าไม่อยากดูแล้วมันเบื่อเพลิดเพลินกับอารมณ์ภายนอกดีกว่า จะได้ไม่ทุกข์ที่จริงมันก็ทุกข์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละไม่ใช่ไม่ทุกข์แต่ไม่เห็นมัน นะวิ่งหนีมัน อยู่ตลอดเวลาอยู่แค่นั้นเอง ทีนี้ คนที่มีความภาคเพียรมีความอดทน ที่อยู่กับกองทุกข์นี้ให้ได้นี่นะ ขันธ์นั่นแปลว่ากอง นะกองทุกข์เนี่ยนะ ไปไหนก็แบกทุกข์นี้ไป นะจะไปประเทศไหนก็แบกทุกข์นี้ไปด้วยนะ นะ ต่อให้ไปเที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรที่ไหนก็ตามมันก็จะมีความทุกข์เหล่านี้ตามไปด้วย ไม่มีที่ไหนเลยนะ ที่จะพ้นจากความทุกข์นี้ได้ถ้ายังอยู่กับโลกเนี่ยนะ ยังอยู่กับโลกิยะเนี่ยก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ นะ มันวิธีการเดียวที่จะออกจากมันได้ก็คือศึกษาให้เข้าใจธรรมชาติ ทั้งที่เป็นกุศลอกุศลทั้งที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลก็คือตัวรูปขันธ์ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนที่มันเป็นผลของกุศลและอกุศลอีกทีหนึ่ง หรือที่เรียกว่าอัพยากตธรรมเนี่ยนะ คือไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศลเนี่ยศึกษาให้เข้าใจมันจริงๆว่า มันไม่ได้เป็นอะไรของใครมันเป็นแค่ธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะก็พยายามดูเข้าไปรู้เข้าไปอยู่อย่างเงี้ย นะทีนี้พอเราพยายามฝืนตัวเองฝึกตัวเอง อดทนต่อความทุกข์ นะขันธ์เนี่ยมันเป็นทุกข์ของมันอยู่โดยธรรมชาตินะ อดทนต่อความทุกข์นี้ให้ได้ นะพอมันอดได้ทนได้ทีนี้มันจะเริ่มเห็นของจริงแล้ว เริ่มอยู่กับความทุกข์นั้นได้ใจเริ่มอยู่เหนือความทุกข์ ยอมรับอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน ไม่ให้ค่ากับมันไม่วุ่นวายกับมัน ไม่มีอะไรดีกว่ากันไม่มีอะไรแย่กว่ากันอย่างเงี้ยนะ มีแค่เรื่องทางธรรมชาติล้วนที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันจะค่อยเข้าไปเห็นสภาวะพวกนี้ นะ เห็นที่ไหนแล้วก็เห็นที่ขันธ์ห้านี่แหละไอ้ที่คิดว่าเป็นของเรานี่แหละนะ ไปดูข้างนอกเราก็ดูด้วยตาเนี่ยด้วยประสาทสัมผัสของเรามันก็เห็นแค่หยาบๆแค่นี้เราไม่ได้เห็นชัด ไอ้ที่ต้องการให้เข้าไปดูก็คือตัวสติสัมปชัญญะ ตัวนามธรรมภายในเนี่ย จิตเนี่ยเข้าไปดูมันเข้าไปจิตที่มีสติสัมปชัญญะ คอยคุ้มครองดูแลอยู่นี่แหละมันถึงจะเห็นของจริง นี่เห็นเมื่อไหร่เห็นเมื่อมันแยกรูปแยกนามได้เห็นเมื่อมันเห็นความเกิดดับ นะ พอเริ่มเห็นความเกิดความดับของรูปของนามได้เมื่อไหร่ทีนี้รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติ เป็นปกติธรรมดาของมันอยู่อย่างนี้เอง ไม่มีอะไรที่จะเป็นของใครไม่มีเราไม่มีเขา นะมันเริ่มเห็นสภาวะอย่างนี้แหละ พอเริ่มเห็นอย่างนี้รู้แล้วว่าไอ้ที่ยึดถือมันตั้งนานเนี่ยแค่หลอกตัวเอง จะมีสภาวะเหมือนคนอกหักแค่นั้นเอง ผิดหวังว่าไอ้สิ่งที่คิดว่าเป็นของเรามันต้อง หลายชาติมันกลับไม่ใช่ของเราซะแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น จะสามีจะภรรยาจะลูกจะพ่อจะแม่อะไรก็แล้วแต่ จะเริ่มเห็นชัดว่าไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างจึงไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างนี่นะ จิตใจเศร้าหมองว้าเหวอยู่พักหนึ่ง เพราะอะไรเพราะกิเลสมันก็ต้านอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง ต้านอยู่สักพักหนึ่ง แล้วค่อยๆเริ่มสิโรราบเองนะยอมรับได้เอง ยอมรับความเป็นจริง ยอมรับธรรมชาติที่มันกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละเดี๋ยวมันก็ยอมรับได้เอง พอยอมรับได้แล้วทีนี้ มันเป็นอิสระปลอดโปร่งขึ้นมาทันทีเลยพอไม่มีอะไรเป็นเราไม่มีอะไรเป็นของเราเนี่ยมันสบายจริงๆเนี่ยจะรู้สึกอย่างนั้น ไอ้ที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี่ก็ทุกข์เพราะตัวกูของกูเนี่ย ตัวเราของเราเนี่ยทั้งนั้นแหละไปดูเถอะไม่มีอะไรอย่างอื่นหรอก นะถ้ามันไม่เข้าใจเรื่องนี้มันจะไปหาทางออกจากทุกข์ได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ไม่ใช่ สอนให้เราจมอยู่กับกองทุกข์หรือเป็นคน หนักไปทางความทุกข์นะหรือทุกขนิยมอะไรอย่างนั้น แต่สอนสัจจนิยมนะ คือความจริงที่มันกำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา นะไม่ให้ติดอยู่ในสุข รังเกียจความทุกข์แต่ให้ยอมรับความเป็นจริงที่มันกำลังเป็นอยู่อย่างนี้ มันพอเข้าไปเห็นความจริง สัจธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาอยู่ตลอดเวลาได้เมื่อไหร่ จบเรื่องแล้ว นะส่วนมากเรานักภาวนาทั้งหลายนักปฏิบัติธรรมก็ชอบที่จะวิ่งไปแสวงหา สัจธรรมเที่ยวไปฟังธรรมะหลวงพ่อโน้นหลวงปู่นี้ ตะเวนตามล่าพระอรหันต์ นะหาครูบาอาจารย์อยู่อย่างนั้นนะแต่หารู้ไหมว่าแท้ที่จริงแล้วสัจธรรมความเป็นจริงอยู่กับกายกับใจนี่มันอยู่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเราอยู่ตลอดเวลา นะครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็แสวงหาจากที่นี่แหละพุทธเจ้าก็แสวงหาจากที่นี่แหละ ไม่ได้หาจากที่อื่นหาจากขันธ์นี่แหละขันธ์ที่มันเป็นกองทุกข์นี่แหละ ทำยังไงถึงจะพ้นจากขันธ์ได้ พ้นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะมีอยู่นั่นแหละแต่ไม่ยึดไม่ถือไม่วุ่นวายไปกับมัน นะ มีบ้านมีรถมีครอบครัวมีอะไรอยู่ เต็มโลกนี่แหละแต่ว่าไม่แบกมันเอาไว้เหมือนเมื่อก่อนนะ มันเกิดความเบาอกเบาใจขึ้นมาเป็นอิสระละวาง มีอยู่โดยไม่เป็นอะไรไปกับมันนะ ไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงหาอาวรณ์ไม่มีอะไรที่ต้องไปวิตกกังวล นะเพราะรู้อยู่แล้วมันเป็นแค่ธรรมชาติอย่างหนึ่งเกิดดับของมันอยู่แล้วอยู่ตลอดเวลาจะมีอะไรให้ทุกข์สิ ไอ้ที่เราบอกว่านิพพานนิพพานไม่ได้แปลว่าเป็นเมืองแก้วเมืองสวรรค์ลอยอยู่กลางอากาศที่ไหน เพราะว่านิพพานก็คืออารมณ์ของจิตอย่างหนึ่ง นะอารมณ์ที่มันอยู่เหนือจากโลกียารมณ์ทั้งหลายเนี่ยนะ อารมณ์แบบโลกโลกทั้งหลายเนี่ย นะที่เราเคยยึดเคยถือกันอยู่เนี่ยนะมันอยู่เหนืออารมณ์พวกนั้นมันเห็นแล้วนะ ความยึดถือก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งความปล่อยวางก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะ กายใจนี่ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยกุศลอกุศลก็แค่ธรรมชาติอย่างหนึ่งนะไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่านั้น นะพอเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ปลอดโปร่งโล่งเบาอยู่ภายในนะ ไม่วุ่นวายอะไรไปกับใคร แค่นั้นแหละใครว่าดีก็ ดีก็ได้ตามสมมตินะใครว่าไม่ดีก็ไม่ดีตามสมมติก็เข้าไป แต่ข้างในมันรู้อยู่แล้วว่าดีหรือไม่ดี ดีก็ไม่เอาไม่ดีก็ไม่เอาแค่นั้นเอง นะเป็นอย่างนั้น นะมันก็ฝึกตัวเองไปอย่าหนีความจริงใครไม่รู้จะฝึกยังไงก็ มาที่วัดนี่นะ ที่15 16นี้มีคอร์สแค่รู้หนึ่งนะอาตมายังอยู่นะดู เวลาไฟบินแล้วปรากฏว่าบินตอนเย็นแปลว่าปิดคอร์สเสร็จแล้วต้องไป เดินทางตอนคืนไปศรีลังกา15 16ยังอยู่ นะแล้วก็ ต้นเดือน นะก็จะมีคอร์สหลายคอร์สเลยซ้อนๆกันอยู่นะบวชนาคหมู่ เข้าวันเดียววันที่2 ธันวาบวชวันที่5วันที่5 6 7ก็เป็นคอร์ส ปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมนะนิมนต์พระอาจารย์สุทธิศาสตร์ นะจากวัด ป่าสุกโต <laughs> นึกไม่ออก นะลูก นะวัดป่าสุกโตท่านเคยมา ฝึกให้โยมมารอบนึงแล้วนะโยมก็ชอบอกชอบใจ นะจากพระอาจารย์โน้ตเนี่ยนะอาจารย์สุทธิศาสตร์ปัญญาปฏิโปนะมาเป็นพระวิทยากร ที่5 ถึง 7 ธันวา นะ แล้วก็ไปปลายเดือนก็จะมี คอร์สยาวอีกนะก็คือตั้งแต่สวดมนต์ข้ามปีไปแล้ว31 ธันวา ถึง1 มกราสวดมนต์ข้ามปีตั้ง31ยาวไปจนถึงวันที่3ที่4แล้วมั้งนะจะมีคอร์สแค่รู้ ช่วงนั้นเป็นช่วงหยุดยาวก็จะมีคอร์สยาวๆนะคอร์สแค่รู้3แล้วไงเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะวันโยมก็ใครสนใจที่จะมาฝึกฝนตัวเองก็มา เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน